เกาะติดเศรษฐกิจกับดรสมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์
สนับสนุนโดยกระเทียมสกัดชนิดเม็ดอาลิเซีย ห้าพัน และอิมมูนิท็อป สองพัน สกัดจากกระเทียมสดของไทยให้สารอาลิซิน มีจำหน่ายที่ร้านขายยาและร้านสมุนไพรทั่วไป เลือกคุณภาพเลือกขาวละออ
ช่วงนี้ผมพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดรสมชายภคภาสน์วิวัฒน์นะครับ วันนี้จะมาดูปมความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับฮามาสซึ่งไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างหนักทีเดียวแล้วมาแบบที่อิสราเอลไม่ทันตั้งตัวเช้าวันเสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคม ซึ่งก็เป็นวันสำคัญทางศาสนาของชาวยิวด้วยนะครับ ที่ผมได้อ่านสารจากท่านทูตออนาซากิฟท่านทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยที่ได้ส่งมาให้กับสื่อมวลชนนะครับ อาจารย์สมชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวารินครับ
ครับ
วันนี้
อืม
นะครับก็เพราะว่าหลังจากนี้อาจารย์ปิติคงจะมาคุยเรื่องนี้เช่นเดียวกันผมก็เลยไม่อยากที่จะให้เรียกว่าพูดเรื่องเดียวกันซ้ำกันเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยคุยคุยเรื่องนี้นะครับแล้วก็คุณวารินก็คล่องอยู่ตรงนี้ก็คือจะคุยในเรื่องของเอที่เกิดขึ้นเนี่ยในมุมมองของเขาเรียกว่าภูมิรัฐศาสตร์
ครับ
เออแทนที่จะบอกว่ามันเกิดจากอะไรนี่คุยกันเยอะแยะแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ปิติคงเล่าให้ฟังผมจะมาคุยในอีกประเด็นหนึ่งนะครับในด้านภูมิรัฐศาสตร์ดีไหมครับ
ครับ ดีครับดีครับซึ่งผมก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าจากนี้ไปเนี่ยเซเลนสกี้จะค่อยๆเฟดออกไปจากพื้นที่ข่าวครับ
ครับดีมากเลยทีนี้เรามาลองดูนะคุณวาริน
อืม ครับ
สมัยก่อนเนี่ยเรื่องนี้เป็นระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ใช่ เริ่มต้นมานานมากเลยพูดง่ายยิ่งหนักมากตั้งแต่หนึ่งเก้าสี่แปด จำวันหนึ่งเก้าสี่แปดได้ไหมวันกำเนิดของไอ้ตัวอิสราเอล
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนั้นน่ะก็เกิดการรบกันหลายครั้งมากเลย
ครับ
แต่ครั้งที่สำคัญที่สุดนะฮะ นะฮะก็คือเรื่องของ Six Day War
อืม
หนึ่งเก้าหกเจ็ด และ Six Day War เนี่ยก็คือปัญหาทุกวันนี้แหละครับ
อืม
นะครับพอพอพอเดาได้ไหมครับ Six Day War เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเกิดปัญหาตรงนี้แต่ว่าอันนี้นำหน่อยนะครับต้องใช้ความจำ <laughs> นะครับนึกออกไหมถ้าไม่ออกนะผมจะช่วยช่วยคิด Six Day War เนี่ยนะครับอิสราเอลชนะยึดอะไรครับ ยึดเวสต์แบงก์ จากทางด้านของทางจอร์แดน เพราะเวสต์แบงก์เนี่ยเขาเรียกว่าซิสจอร์ดาเนียไง
อืม
อ่าโอเคนะครับอันนี้ สองยึดโกลเด้นไฮ
โบลันไฮท์
จากทางด้านซีเรีย
อืม
ยึดอะไรครับเรื่องของเนี่ยที่ฮามาสใช้อยู่เนี่ย สงวน
กาซา
สงวน กาซา
ครับ
และอีกอันหนึ่งที่หายไปจากโลก อะไรครับซีนาย
อืม
ใช่ไหมครับตอนนั้นยึดทั้งหมดสี่ โอเคนะครับแล้วก็มาอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็คือต้นเหตุของปัญหาแล้วเพราะว่าจนถึงป่านนี้นะครับปรากฏว่ามีส่วนหนึ่งที่ทางอิสราเอลคืนไปให้กับอียิปต์ นะครับคือเรื่องเรื่องของซีนายไง
อืม อืม
นะครับจำได้ไหมแต่ว่า ต้นทุนนะฮะพอคืนไปปั๊บเนี่ยอันวาสดัดก็ยอมทำแล้วก็ข้อเขาเรียกว่าเปิดสัมพันธ์ทางการทูตโดนยิงเลย เข้าใจไหมครับแต่อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่อิสราเอลเป็นครั้งแรกนะฮะมีความสัมพันธ์การทูตกับทางด้านของ ประเทศอาหรับคืออียิปต์
อืม
อันนี้สำคัญมากและครั้งที่สองก็คือกับอัมมันก็คือจอร์แดนก่อนนี้นะ
อืม อืม อืม
ทีนี้ ที่อยากจะคุยกันวันนี้ลองถาม ตอนนั้นเป็นเรื่องของ อิสราเอลกับปาเลสไตน์ใช่แต่มันเป็นการต่อ conflict ระหว่างอิสราเอลกับอาหรับ
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
คุณวารินด้วยไหมครั้งนี้ไม่ใช่นะครับครั้งนี้ conflict นะเป็นอิสราเอลกับทางด้านปาเลสไตน์ใช่แต่ไม่ใช่ conflict ระหว่างในภูมิภูมิไม่ระหว่างอิสราเอลกับอาหรับ
เอาแต่
เออลองคิดดิ ครั้งนี้ไม่ใช่กับอาหรับ
แต่ เอาแล้วแล้วอะไรคือคำอธิบายที่ฮิสบลา ก็ร่วมกับทางฮามาสในการช่วยตอบโต้อิสราเอลด้วยแล้วก็มีกระแสข่าวว่าอิหร่าน ก็อยู่เบื้องหลัง ทางฮิสบลาซึ่งซึ่งเป็นชีไอต์อ่าเขาเป็นมุสลิมกลุ่มชีไอต์อย่างทางฝั่งอิรักเนี่ยจะเป็นอ่าซุนนีใช่ไหมครับอ่า
อิหร่าน ครับ ใช่ ใช่ครับใช่เลย
แล้วอะไรคือคำอธิบายของการเคลื่อนไหวของฮิสบลาครับถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่อิสราเอลกับโลกอาหรับครับอาจารย์
ครับแต่อิหร่านไม่ใช่อาหรับ
อืม
เห็นไหมครับ อันเนี้ยที่เราจะมาดูแล้วก็ไม่ใช่อาหรับทุกประเทศนะฮะที่สมัยก่อนเนี่ยหลายประเทศเล่นงานอิสราเอลคุณลองวาดภาพดูนะครับขณะที่เรากำลังคุยอยู่นะครับ
อืม
ทางด้านอาหรับนะครับมีความสัมพันธ์การทูตที่ผ่านขังกรอบของทรัมป์ที่เขาเรียกอับราฮัม
อืม
แถวนี้ข้อตกลงอับราฮัมเนี่ยทำให้เกิดสัมพันธ์การทูตระหว่างอิสราเอลกับยูไนเต็ดอาหรับอิมิเรต
อืม
หนึ่งแล้วนะครับสอง ทางด้านนะครับบาเลน นะครับยังไม่ต้องพูดถึงโมร็อกโกกับซูดานนะเอาแค่ตรงตะวันออกกลางเห็นได้ยังครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นในกรณีจะเห็นว่าไม่ใช่ว่าแต่ละประเทศเนี่ยจะเล่นงานสองประเทศเนี่ยเริ่มมีความสัมพันธ์การทูตซึ่งเท่ากับว่า เหมือนกับเป็นการว่า ไม่ไม่ค่อยสนับสนุนนะครับแต่เต็มกำลังของท่านปาเลสไตน์ก่อนหน้านี้เลย
อืม
นะครับแล้วสังเกตดูทรัมป์อ่ะเป็นคนหนึ่งที่ทำให้ปาเลสไตน์เนี่ยเจ็บใจมากเพราะว่าข้อเสนอของลูกเขยเขาบอกว่าสองรัฐจริงนะ แต่หั่นไอ้ตัวที่ดินเนี่ยที่ควรจะเป็นของปาเลสไตน์ไปเยอะเลยเพราะที่ดินที่ปาเลสไตน์เนี่ยอยู่ในข้อตกลงออสโล
อืม
จำได้ไหมหนึ่งเก้าเก้าสาม
อืม
หนึ่งเก้าเก้าห้าแต่ว่าไม่สำเร็จเพราะว่าตอนนั้นอิซักลาบินถูกฆ่าตายก็เลยข้อตกลงนี้ล้มแต่ล้มอันนั้นมันก็เป็นพื้นฐานที่จะต้องมีการสองรัฐ
อืม อืม
นะครับเลยหันไปเยอะซึ่งท่านปาเลสไตน์ไม่พอใจแต่ครั้งนี้ที่อยากจะคุยคือ
อืม
ถามว่ามหาอำนาจมีส่วนเกี่ยวข้องหรือพูดง่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของไอ้ที่เราเห็นวิกฤตอันนี้ยังไงบ้างเดี๋ยวจะได้รู้ว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องของอาหรับกับอิสราเอลเหมือนเดิมนะครับแต่แน่นอนมีกลุ่มประเทศอาหรับนะครับที่สนับสนุนแต่ไม่ใช่เป็นแบบเดิม
อืม
นะครับเพราะอย่างด้านทางด้าน อิหร่านไม่ใช่เป็นอาหรับนะครับโอเคนะครับ
อืม
ทีนี้เราก็มาดูครับนะฮะ ทางด้านของอะไรครับ ทางด้านอเมริกาเนี่ย เราก็คุยกัน ทางด้านซาอุดิอาระเบียเนี่ยชักจะไม่พอใจอเมริกา
อืม
จำได้ไหมครับตอนที่โดนในตัวโดรนน่ะจากที่กลุ่มเอ่อฮุตฮุตติที่เยเมนน่ะ
อืม
แต่ที่ได้รับการสนับสนุนจากทางด้านของอิหร่านเนี่ยเล่นงานในคลังน้ำมันจำได้ไหมครับ
อืม
อเมริกาเฉยเลย เห็นไหมครับทางทางซาอุดิอาระเบียก็อะไรวะนี่เป็นพันธมิตรนะ ทำไมเฉยวะ
อืม
ยิ่งกว่านั้นคืออะไรครับนะฮะก็ยังมาเล่นงานผู้นำของซาอุดิอาระเบียเล่นเรื่องสิทธิมนุษยชนจำได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้ทางด้านซาอุดิอาระเบียชักจะมีความรู้สึกว่า ภัยคุกคามเข้ามาแล้วส่วนหนึ่งก็มาจากทางด้านอิหร่าน อันนี้สำคัญไม่ใช่ส่วนหนึ่งอะสำคัญเลยเป็นประเภทมหาอำนาจทำท่าทำท่าจะมีปรมาณูในใกล้ เพราะฉะนั้นแต่งอนอเมริกาไว้ใจไม่ได้ ก็เลยอย่างที่เรารู้ ไบเดนขออะไรช่วยช่วยลดราคาน้ำมันหน่อยว่าด้วยการเพิ่มกำลังผลิต ปรากฏว่าไงครับลดกำลังผลิตครับ โอเคเพราะฉะนั้นนี้ทำให้อเมริกามีความรู้สึกเฮ้ยต้องเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรครับ เพราะว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญอันหนึ่งซาอุดิอาระเบียลึกๆก็ต้องพึ่งพาอเมริกา เพราะฉะนั้นนี้แหละครับที่กลายเป็นปัญหาที่เป็นส่วนหนึ่งของโคเวอร์ คุณวารินนะครับเคยได้ยินข้อตกลงไหมครับ เป็นข้อตกลงที่ทางด้านไบเดนเนี่ย ต้องการที่จะกับทางด้านซาอุดิอาระเบีย จะมีการความสัมพันธ์การทูตให้ซาอุดิอาระเบียมีความสัมพันธ์การทูตกับอิสราเอล
อืม
แล้วก็นะครับเหมือนกับอับราฮัมเลยอ่ะ จริงๆนะฮะนี่ขึ้นมา แต่ว่า ในแง่หนึ่งก็คือว่าผลตอบแทนคืออะไรครับทางด้านทางซาอุดิอาระเบียก็ต้องยอมรับว่าเขาก็ต้องการที่จะเรียกว่าถ่วงดุลกับทางด้านอิหร่านนะครับอย่างสองประเทศก็มีความสัมพันธ์ทางการทูตกับอิสราเอลแล้วทาง United Arab Emirates เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็นะครับนั่นแรก สิ่งที่ซาอุดิอาระเบียจะได้คืออะไรครับ จะกลายมาเป็นพันธมิตรที่แน่นแฟ้นที่สุด ของอเมริกานอกนาโต้
อืม
แบบเดียวกับทางด้านอิสราเอลเลย
อืม
โอเคนะครับ ข้อสองในกรณีก็หมายความว่าอเมริกาจะต้องอะไรครับให้ทางด้านอาวุธเทคโนโลยีบางอย่างจริงๆซาอุดิอาระเบียต้องการที่จะสร้างเสริมกำลังอาวุธเพื่อที่อะไรครับถ่วงดุลทางด้านทางด้านอิหร่าน เห็นไหมครับอันนี้แหละครับที่ลองคิดดูถ้าเราเป็นอิหร่านนะจะมีความไม่พอใจมากๆเลยเพราะว่านะครับมีการทับเหมือนเล่นละครจับมือกันในตอนที่ที่เมืองจีนนะจำได้ไหมครับที่ที่มีความสัมพันธ์กลับมาแต่มีอีกงานหนึ่ง ก็คือว่าทางด้านของอะไรครับอันนี้ที่ทำให้ปาเลสไตน์ก็ไม่พอใจ เพราะว่าส่วนหนึ่งทางซาอุดิอาระเบียก็สนับสนุนสองรัฐ นะครับอันนี้ทางด้านนี้เขาต้องยอมรับเพราะไม่ต้องการที่จะ alienate กลุ่มปาเลสไตน์หรือคนกลุ่มแต่สองรัฐที่คุยกันอยู่ปาเลสไตน์กำลังคิดว่าเฮ้ยมันเป็นสองรัฐที่มันเล็กลงเว้ย นะครับเล็กลงแล้วสังเกตดูสิทางด้านของ อิสราเอลอ่ะโดยเฉพาะ พรรครัฐบาลที่แกเรื่อง settlement ขยายไปยังเวสต์แบงค์ขยายไปเยอะเลยแล้วจะเหลือเหลือสักเท่าไหร่ให้เขา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นความไม่พอใจลึกๆนะครับต่อเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ของปาเลสไตน์และต่อทางด้านของอิหร่านอย่างมากนอกจากนั้นยังมีข้อตกลงนะคุณวารินก็ได้ยินไหมครับเป็น corridor เชื่อมโยงอินเดีย
อืม
เชื่อมโยงกับอะไรครับตะวันออกกลาง เชื่อมโยงกับยุโรปนะโดยมีเชื่อมโยงอะไรครับมี ซาอุดิอาระเบีย ทางด้านของอิสราเอล อเมริกาและบางประเทศอย่างเช่นทางด้าน ครับ อิตาลีฝรั่งเศสอยู่ในนั้น ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่มีความแนบแน่นขึ้นมาเยอะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมถึงได้บอกว่าลึกๆนะฮะที่มันมีการรบกันเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่พูดง่ายมันเกิดจากภูมิรัฐศาสตร์การขยายบทบาทของอเมริกาและเรื่องของความร่วมมือระหว่างอเมริกากับทางด้านของซาอุดิอาระเบียเพราะฉะนั้นการที่เกิดก่อนเนี่ยเท่ากับเป็นการ scupper พูดง่ายทำให้โครงการประเภทอย่างเนี้ยมันชักหยุดเลย นะครับลองนึกอะทำไม scupper คือพูดง่ายเล่นงานโครงการนี้หยุด นะไอ้ที่เขาจะทำเดินต่อ ก็เพราะว่านะครับเดี๋ยวลองดูนะครับนะก็เพราะว่าอะไรครับ ลองฟังนายก ทางด้านอิสราเอลนะเขาบอกว่าเกมนี้นะครับ นาน long แล้วก็อะไรครับ difficult นะครับคนทั่วไปกันนึกว่าเฮ้ย เกมนี้มันนานเว้ย
อืม
สงสัยจะเกิดสงครามนะครับถึงกับบางคนไปพูดถึงสงครามโลกหรืออะไรต่างเลยที่จริงมันไม่ใช่
อืม
และคุณลองวิเคราะห์สิ ทำไมฮะนาตันยาฮูถึงบอกว่าเกมนี้ long and difficult แต่ไม่ใช่อย่างที่เราเข้าใจฮะจะเป็นเรื่องของรบกันแบบบรัสไอทางด้านยูเครนกับทางด้านของของรัสเซียไม่ใช่ สองนึกออกไหมครับลองเดาดู
ก็จะให้ผมวิเคราะห์ถ้าเกมนี้จะยาวและนานเนี่ยมันก็ต้องเข้าทางเนทันยาฮูเพราะว่าเขามีปัญหาในประเทศ ที่เขาพยายามจะลดอำนาจของศาลแล้วก็เหมือนกับจะ white wash ตัวเองกับการฉ้อราษฎร์นะฮะ นี่คือเหตุผลนี่คือเหตุผลเหตุผลที่เขาอยากจะทำให้มันยาวนานหรือเปล่าครับเพราะว่าเวลาทุกๆครั้งที่อิสราเอลมีสงครามเนี่ย
นะใช่นี่เป็นส่วนที่เขาผิด ใช่
war hero ก็คือเนทันยาฮูเนี่ยคือสายเหี่ยวที่ที่คนจะเชื่อมั่นได้ว่าจะเอาประเทศเนี่ยชนะสงครามได้
โอเคเราลองมาดู
มันก็เป็นโอกาสที่ดีมันก็เป็นโอกาสที่ดีของเนทันยาฮูในการที่จะทำให้คนลืมเรื่อง <laughs> ช่อราชของเขาถ้าเกิดว่าสงครามนี้มันยาวแล้วมันนานแล้วมัน difficult
อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะฮะที่ผมก็เห็นด้วยนะแต่ว่าลองกับนั่นมันเป็นคนเรื่อง
อืม
งานนี้ไม่ใช่การรบระหว่างรัฐต่อรัฐประเทศต่อประเทศ
อืม
ยูเครนกับทางด้านของรัสเซีย แต่คราวนี้เป็นเรื่องของการต่อสู้ระหว่างรัฐกับกลุ่มคนติดอาวุธ
อืม อืม
นะครับผมไม่อยากเรียกว่าเป็นผู้ก่อการร้ายเพราะต้องให้เกียรติเขาที่บอกครับการด้านฮามาส
แต่ แต่รัฐบาลรัฐบาลอิสราเอลใช้คำว่า terrorist เลยนะครับอืม
ใช่ไหมครับ อ่ะ ใช่ อัน อันนั้นเขาใช้แต่ของเรานะฮะสำหรับผมผมจะใช้ว่ากำลังติดอาวุธนะครับในกรณีนี้เพราะฉะนั้นก็พูดง่ายมันพูดง่าย
อืม
asymmetry ด้านหนึ่งนะทรงพลังโอ้โหอิสราเอลนี่มาเป็นเทคโนโลยีทางด้านอะไรสูงกับไอ้กลุ่มกำลังติดอาวุธเนี่ยมันจะสู้อะไรกัน
อืม
เข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นมันไม่ขยายลามปามยกเว้นว่าโอกาสจะเกิดนี่น้อยมากเช่นอิสราเอลเล่นงานทางด้านทางด้านอิหร่านอันนั้นขยายพันธุ์อันนั้นก็เรียกว่าเดือดร้อนเลยแต่ผมคิดว่ามันไม่ได้ไปขยายตรงนั้นนึกออกไหมแต่ที่เขาบอกลองกับลองกับอะไรครับกับเรื่องของ
อืม อืม
difficult คืออะไรเขามองเลยครับว่าเกมนี้ ต้องการกำจัดทางด้านของฮามาสที่เป็นกองกำลังติดอาวุธที่อยู่ในทางด้าน
อืม อืม
สงวนการกาซา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเห็นก็คือว่าตอนแรกเขาก็คิดว่าในเรื่องของฮามาสเนี่ยมาถึงจุดหนึ่งก็สู้กันไปแบบนี้ก็ไม่ได้ไม่ไม่เท่าไหร่แต่วันนี้เขาได้พิสูจน์ว่าเฮ้ยฮามาสเข้มแข็งมาก และไม่ใช่เป็นแค่กองกำลังติดอาวุธมันเป็น structure เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับที่ตอนแรกเนี่ยเขาเพียงคิดว่าสถานการณ์คุมอยู่ก็อย่างมากมาบุกแล้วเล่นตามแต่สิ่งที่บุกอย่างนี้น่าตกใจมากมันมีพลังเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นที่เขาว่า
อืม
long คืออะไรครับหมายความว่า phase แรกคือขณะนี้เล่นงานฮามาสในเขตแดนของอิสราเอลที่บุกเข้ามาโอ้โหยี่สิบกว่าแห่งเลยเข้าใจไหมครับตอนนี้สู้กันเหลือจากเจ็ดแปดแห่งเหลืออะไรตรงนั้นแล้วก็ขณะเดียวกันถ้าจบจากตอนนี้จริงๆก็เริ่มแล้วจบจากตอนนี้คืออะไรเล่นงานฮามาสในไหนครับสงวน ไอ้กาซา
อืม
นึกออกไหมครับซึ่งนั่นหมายความว่าจะไปเล่นงานนะครับโดยที่ไม่ใช่ส่งมาทางอากาศอย่างเดียวจะเป็นการใช้กองกำลังกวาดล้างกันอย่างขนาดใหญ่เลยนั่นแหละครับ
อืม
long and difficult ครับ เพราะว่าพอเป็นแบบนี้จะใช้เวลานานมาก
อืม
นั่นก็คือมันไม่ได้จบง่ายๆเพราะว่าการจะเล่นงานทางด้านของกองกำลังนะครับที่อยู่ในนั้นมีประชาชนมีอะไรอยู่ทั้งหมดเนี่ยแล้วมันต้องใช้นะครับไม่ไม่ใช่ของง่ายและพูดง่ายมันก็ต้องใช้เวลาในการที่จะต่อสู้นั่นแหละครับที่จะเป็นประเด็นอันนี้ก็เลยเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ที่ที่บอกว่า long and difficult คือตรงนี้ครับ นะครับ
ครับ เอาแต่ฮามาสฮามาสสามารถฮามาสสามารถมีอาวุธยุทโธปกรณ์ขนาดนี้ขึ้นมาเนี่ยมีใคร
ทีนี้ ครับเชิญเลยครับ
back up อยู่เบื้องหลังครับ
จริงๆคุณก็รู้อ่ะ
อืม
<laughs> ใช่ไหมครับเพราะว่าในกรณีก็ต้องยอมรับตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องของความลับเลยนะครับก็รู้กันทั้งหมดว่าทางด้านของอิหร่านนั้นนะครับเอ่อก็ให้ความช่วยเหลือกับเอ่อกลุ่มของฮามาสกลุ่มอะไรครับเฮสโบลาที่อยู่ที่เลบานอนนะครับแล้วก็กลุ่มที่อยู่ในซีเรียซีเรียนี่ไม่ไม่ใช่รบกับซีเรียนะคุณไปเข้าใจผิดนึกว่าอิสราเอลรบกับซีเรียไม่ใช่เป็นการเล่นงานอย่างเช่นไม่ใช่รบกับเลบานอนเล่นงานกลุ่มเฮสโบลาเพราะฉะนั้นนี่ไม่ไม่ใช่เป็นรบระหว่างประเทศกับประเทศเป็นกลุ่มเพราะซีเรียจริงๆกลุ่มที่เขาเรียกว่าทางด้านอิสราเอลแล้วก่อการร้ายนะครับนั้นจริงๆมันมีนอกจากสามกลุ่มนี้แล้วยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่พวกเราไม่เคยได้ยินคืออะไรครับอิสลามิกจิฮาดี
อืม อืม เฮสบอลลา อ๋อครับอืม
อ่าคุณคุณน่าจะรู้จิฮัดแปลว่าอะไร
อืม ก็ฆ่าตัวอืม
นะ ต่อสู้
อัตอัตวินิบาตกรรมอะครับอืม
ใช่ไหมครับ ใช่ ใช่ครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ใช่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการต่อสู้ในลักษณะที่เรียกว่ารัฐต่ออะไรครับกลุ่มที่กลุ่มพวกนี้
จิฮาด อืม
มันไม่เหมือนกับยูเครนนะได้อาวุธดีๆจากนาโต้จากนี่ถามเลยครับว่าเขาจะได้ยังเก่งก็ได้เลยครับโดรนมาช่วยและแต่ตอนนี้เขาก็ได้เทคโนโลยีขึ้นมาผลิตเองเพราะฉะนั้นต้นจีใช้ก็เท่าที่เห็นอยู่แต่ไม่อยู่ดีๆจะมีรถถังนะครับทำอะไรไม่ใช่เลยเพราะฉะนั้นการรบอันนี้มันจะจำกัดขอบเขตแล้วก็ไม่ได้ลามลามปามอยู่ทั้งหูอะไรทั้งเยอะแยะแต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ยืดเยื้อสำหรับสวีทางด้านอะไรอิสราเอลและต้องใช้เวลานานและต้องอะไร
อืม อืม
การการก็ไม่ใช่ของง่ายนะเพราะคุณอย่าลืมนะฮะ ครับ
แต่แต่คือคือสำหรับผมเนี่ยสงครามนี้มันมันไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิดนะครับมันมันมีมาตลอดอยู่แล้วฮามาสกับอิสราเอลเนี่ยอืม
ฮามะ ครับ มันเริ่มเกิดตรงไหนรู้ไหมครับจริงๆแล้วนะฮะหลังจากที่อิสราเอลยึดไอ้ตัวไอ้กาซาแล้ว
กาซา
เขาก็ปล่อยให้กาซาเนี่ยเริ่มปกครองตนเอง
อืม
อ่ะกลุ่มที่ปาเลสไตน์เนี่ยมีสองกลุ่มนะคุณวารินกลุ่มหนึ่งจำได้ไหมสมัยก่อนยัสยัสเซอร์อาราฟัต
อืม ยาสาฟัตพีเอลโอ
ใช่ตอนนี้ใครรู้ไหมอับบาส
อืมมามูดอับบาสอืม
กลุ่ม ใช่ครับกลุ่มนี้เป็นพวกสายกลางเขาเรียกว่าอะไรครับปาเลส
อืม
ปาเลสไตน์เอ่อ Authority ที่อยู่ที่เวสต์แบงก์
อืม
นะครับแต่กลุ่มหนึ่งเนี่ยปรากฏเคยสู้กับพวกอับบาสนะและชนะเป็นกลุ่มที่คุมทางด้านอะไรครับตรงด้าน
อืม อืม
สงวนกาซาอยู่กลุ่มเรานี่คือฮามาสไง
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นฮามาสเนี่ยจริงๆก็คือผู้ปกครองนะครับที่ประชาชนปาเลสไตน์ยอมรับแต่มันมี wing อันหนึ่งที่พูดง่ายใช้เรื่องกำลังซึ่งอเมริกาทางด้านอิสราเอลก็เรียกว่าพวกก่อการร้าย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นในกรณีเขาเริ่มตั้งแต่ไหนครับ เริ่มที่จะมีบทบาทตั้งแต่ สองพันเจ็ด
อืม
ว่าเข้ามาที่เพราะณตอนนั้นก็ให้ทาง Palestinian เอ่อ Authority นะ สองพันเจ็ด แล้วก็คุมมาได้ตลอดตอนหลังก็รบกันบ่อยครั้งมากเลยนะครับเรียกว่า ตั้งแต่ สองพันเจ็ด นะฮะในระยะหลังๆเนี่ยก็มีการบางครั้งใช้เวลาเป็นสิบ สิบวันเลยเข้าใจนุครับเพียงแต่ครั้งนี้เป็นสิ่งที่อิสราเอลคาดไม่ถึงเพราะว่าอะไรครับมาทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศและเข้ามาถึงจุดต่างๆเยอะมาก นะครับถามคุณความคุณวารินนะอิสราเอลนะเก่งทางด้านของอะไรครับเรียกว่า intelligence เรื่องของอะไรครับเรื่องของข่าวกรอง
อืม
ทำไมข่าวนี้พลาดวะ
นั่นน่ะสิครับ เนี่ยทุกคนงง
แล้วคุณลอง ลองเดาดิ ลองเดาดิทำไมพลาดวะ
อืม วันสำคัญทางศาสนาเหรอฮะไม่รู้เหมือนกันครับ
ครับ
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อว่าจะพลาดนะครับเพราะว่า
ใช่
intelligence คือคือเขา
ใช่
security คืออันดับหนึ่งของโลกอะฮะอาจารย์เป็น expert
ใช่ใช่
เขาอะพลาดได้ไงอะครับพลาดได้ไงครับ
ผมคิดว่าผมคิดว่าอย่างนี้ครับอิสราเอลนะฮะมันมีรัฐบาลเรียกว่าทางด้านขวาจัด
อืม
ซึ่งประชาและขวาจัดนี้ไม่ใช่เพียงแต่ทำให้เกิดปัญหาเล่นเล่นกับทางด้านฮามาสนะที่ไปที่ที่อะไรครับมีการไล่พวกมุสลิมออกจากสถานที่จนกระทั่งเกิดปัญหาแล้วไป settlement อันนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดแต่ลึกๆมันอีกอันหนึ่งคืออะไรเป็นช่วงที่อิสราเอลอ่อนแอที่สุดเพราะประชาชนนะฮะต่อต้านรัฐบาล
ผู้นำอืมอืม
ชุดนี้เพราะว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยคืออะไรครับเปลี่ยนประชาธิปไตยเป็นเผด็จการ
อืมเนทันยาฮูไงอืม
แก้ไขแก้ไขอะไรครับ มาแก้ไขอะไรครับ รัฐธรรมนูญที่จะเข้าไปควบคุมทางด้านของตุลาการ
ใช่ไงฮะ
เพราะฉะนั้นคุณเห็นไหมครับประชาชนของอะไรครับทางอิสราเอลที่รัก รักประชาธิปไตยออกมาต่อต้านเป็นแถวเลย
อืม อืมเป็นจุดที่เป็นจุดที่คนคนไม่พอใจเนทันยาฮูเยอะก็เลยถือจังหวะนี้จู่โจม
จำได้ไหมครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งใช่เลยและอีกส่วนหนึ่งบางคนก็บอกผมจะไม่รีเป็นทหาร reservist ที่จะมาช่วยแล้ว เพราะฉะนั้นนี่เพราะอันนี้เองฮะมันก็ทำให้เกิดอะไรครับเกิดความละหลวมในการที่จะอะไรครับป้องกันในตัวนี้เพราะคนกำลังพะวงอยู่กับเรื่องภายใน
อืม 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 อื
นะครับเราเรื่องภายในก็และยิ่งอะไรครับมีเรื่องของความไม่พอใจอะไรต่างๆเหล่านี้การคุมอะไรต่างก็เข้าเข้มและอันนี้ถือว่าทางด้านฮามาสถือว่าเป็นจุดที่ดีที่สุดเพราะเป็นจุดที่อ่อนแอที่สุดของอิสราเอลในประวัติศาสตร์เลย
ม อืม อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็ ก็ผมถึงได้บอกไงว่าที่ที่เนทันยาฮูบอกว่าจะลองเนี่ยก็คือ as <laughs> ยิ่งยิ่งยิ่งลองเท่าไหร่ยิ่งยาวเท่าไหร่เนี่ยมันก็คือเขาก็จะได้แบบว่า อ้างความชอบธรรมในการที่จะแบบว่าเนี่ยฮะ
ใช่เลยครับ
ให้คนให้คนไม่ต้องไปมองด้านมืดของเขาไงฮะ
ใช่ครับเพราะอะไร
เพราะว่าในแง่ในแง่ของตัวถ้าเกิดประเทศอยู่ในภาวะสงครามเนี่ยก็ไม่มีใครดีไปกว่าเนทันยาฮูไหมครับ
ใช่อันนี้ก็เป็นเป็นอันหนึ่งที่บอกพอทะเลาะกันปั๊บพอเกิดสงครามยังไงยังไงเอาเรื่องทะเลาะกันไว้ก่อนตอนนี้มาร่วมใจกัน
อืม ใช่ก็ต้องให้เนทันยาฮูจัดการให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่อืม
ใช่ครับ ใช่เลยครับนะครับเพราะด้านดูเรื่องบอก
อืม
long and difficult นะครับเพราะว่าถ้าก็หลุดมาเมื่อไหร่จะโดนเข่งปีเรื่องของคอร์รัปชัน
อืม โดนแน่นอนเออใช่ไหมครับอาจารย์ครับนิดนึงครับที่อาจารย์พูดตอนต้นรายการว่าอิหร่านไม่ใช่โลกอาหรับ
ใช่
ผมกลัวว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจตรงนี้เพราะว่าอิหร่านก็เป็นประเทศมุสลิมถูกไหมครับเออแล้วพออาจารย์บอกว่าอิหร่าน
ใช่ครับมุสลิมกับอาหรับไม่เหมือนกัน
ไม่อ่าอาจารย์ต้องอธิบายนิดนึงครับเพื่อเพื่อความกระจ่าง
อ้าวคุณคุณคุณจะดีคุณครับอาหรับนี่เป็นวัฒนธรรมครับ
อืม
นะครับนะฮะแต่มุสลิมเป็นศาสนา
Arabic อืม ศาสนาอืม
เพียงแต่ว่าทางด้านมุสลิมนะฮะตั้งแต่ศตวรรษที่เอ่อหกที่ศตวรรษที่เจ็ดเนี่ยขยายมาสู่โลกอาหรับ
อืม
เข้าใจไหมก็เลยมีอาหรับจำนวนเยอะมากเลยอ่ะนะครับก็กลายมาเป็นมุสลิมและยังขยายไปที่ที่สเปนด้วยนะครับเข้าใจไหมครับ
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นในกรณีนี้นะก็เลยเกิดการสับสนว่าเฮ้ยอาหรับกับทางด้านมุสลิมเป็นอันเดียวกัน
อืมอืม
แล้วก็จริงๆแล้วอาหรับเป็นเรื่องวัฒนธรรมมีหลายประเทศนะครับที่เป็นอาหรับนะครับแต่เป็นมุสลิมแต่ไม่ใช่อาหรับ
ไม่ได้เป็นมุสลิม
นึกออกไหมครับมีหลายประเทศที่เป็นมุสลิมแต่ไม่ได้อาหรับ
อืมอ๋ออ๋อมีหลายประเทศที่เป็นมุสลิมแต่ไม่ได้เป็นอาหรับอ่า
ใช่เลยครับเพราะอาหรับนี่เป็นวัฒนธรรมเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นทางด้านของอะไรครับทางด้านของอิหร่านเป็นมุสลิมเหมือนกับทางด้านของประเทศอื่นแต่เป็นมุสลิมสายชีอะห์แต่ไม่ใช่อาหรับแต่เป็นมุสลิมสายชีอะห์นะครับในขณะที่ทางซาอุดิอาระเบียเป็นพวกซุนนีเพราะฉะนั้นนี้ต้องทำความเข้าใจอาหรับกับมุสลิมใกล้ชิดกันมากแต่ไม่เหมือนกันครับ
อืม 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 แต่ไม่ใช่อาหรับ อ่าชีอะห์ อืม ครับผมขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ครับสำหรับความรู้ในวันนี้นะครับ